ผมไม่มีปัญหาอะไรกับพรรคก้าวไกลแต่ผมมีสามข้อที่ผมรับไม่ได้เรื่องที่หนึ่งแน่นอนที่สุดนโยบายยกเลิกแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนี้ผมรับไม่ได้เลยผมปล่อยให้คุณเนี่ยริดรอนอำนาจหรือล้มสถาบันกษัตริย์ไม่ได้สถาบันกษัตริย์ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรกับสังคมไทยเลยเรื่องที่สองที่ผมรับคุณไม่ได้คือนโยบายต่างประเทศจะเป็นพันธมิตรทางความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาก็คือการยืนข้างอเมริกาเต็มตัวข้อที่สามเรื่องสุดท้ายที่ผมรับไม่ได้จริงๆนะหัวหน้าพรรคของพวกคุณชอบโกหกโกหกจนเป็นนิสัยวันนี้พูดอย่างอีกวันพูดอีกอย่างผู้นำประเทศโกหกพกลมตลอดเวลาเนี่ยคุณรับได้เหรอหลายคนบอกว่าเอ้ยคุณสนธิแก่แล้วกลับไปนอนที่บ้านดีกว่าให้โอกาสคนรุ่นใหม่ผมให้โอกาสอยู่แล้วแต่คนรุ่นใหม่ที่โกหกปลิ้นปล้อนตอโหลตอแหลอย่างนี้แล้วจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมรับไม่ได้แล้วคนรุ่นใหม่ที่จะมาทำลายล้างสถาบันกษัตริย์ผมก็รับไม่ได้แล้วคนรุ่นใหม่ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านผมก็รับไม่ได้เช่นกัน ความพยายามที่สร้างรัฐสวัสดิการนั้นมันไม่ผิดแต่ที่จะผิดก็คือการนำไปสู่รัฐสวัสดิการแนวแนวความคิดของพรรคก้าวไกลนั้นเริ่มต้นจากพื้นฐานที่ผิดพลาดพวกคุณออกนโยบายมาสวยหรูเต็มไปหมดตั้งแต่เกิดจนแก่ใช้เงินมหาศาลไม่ต่ำกว่าเกือบเจ็ดแสนล้านบาทค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นทุกปีเริ่มต้นที่วันละสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ก็โกหกอีกแล้วคุณสิริกัญญาครับคุณพิธาครับเขาช็อกเขาไม่เชื่อมั่นในตัวคุณอีกต่อไปแล้วสรุปแล้วนโยบายรัฐสวัสดิการคุณก็คือการโกหกหลอกลวงเพื่อให้คุณได้เสียงเข้ามาแล้วคุณก็ทำไม่ได้คุณพิธาครับพวกคุณจะนำไปสู่การล่มสลายของประเทศชาติในที่สุดโง่และอวดฉลาดหลอกประชาชนเพื่อให้เขาลงคะแนนเสียงให้คุณแล้วทำตามอุดมการณ์เฮงซวยของคุณซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่กลุ่มเรดการ์ดได้กระทำในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมเยาวชนถูกกระตุ้นให้วิพากษ์วิจารณ์สถาบันต่างๆอ่ะเหมือนสามนิ้วมาท่านผู้ชมตั้งคำถามต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ตนลูกศิษย์ประนามครูอาจารย์เด็กๆประนามพ่อแม่เอ้ามาแล้วไงมีนโยบายที่บอกว่าพ่อแม่ไม่ได้มีบุญคุณต่อเราไงแก๊งสี่คนได้ปลุกกระแสสังคมไร้ชนชั้นเอามาแล้วสิคุณคุณไหมท่านผู้ชมพรรคก้าวไกลต้องการสังคมที่ไร้ชนชั้นไม่ใช่เหรอเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองต้องใช้เวลาตั้งหลายสิบปีเพื่อเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นเขมรแดงถือกำเนิดโดยกลุ่มปัญญาชนปารีสเหมือนคนบางคนที่จบมาจากฝรั่งเศสเน้นในเรื่องของเสรีภาพภาดรภาพความเท่าเทียมกันทุกคนต้องเท่าเทียมกันหมดเหมือนกับที่ว่าเมื่อให้พรรคก้าวไกลบริหารชาติแล้วปีสองปีเนี่ยพินาศแน่แล้วเราต้องใช้เวลาอีกเป็นสิบกว่าปีหรือยี่สิบปีเพื่อฟื้นฟูสิ่งที่เสียหายไปถ้าคนเราไร้ซึ่งความกตัญญูบ้านก็ไม่อาจอยู่ยั้งถ้าประชาชนไร้ซึ่งความภักดีชาติก็ไม่อาจยืนยงเมื่อคนมันลืมรากชาติเลยต้องย่อยยับครับท่านผู้ชมครับ สถานการณ์สงครามในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้นมันใกล้ตัวเรามากจริงๆที่สำคัญที่สุดคือเซเลนสกี้และยูเครนพ่ายแพ้ให้แก่รัสเซียรวดเร็วขึ้นเท่าไหร่ความเข้มข้นจะยิ่งเข้มข้นและจะมีความรุนแรงได้มากขึ้นเหตุการณ์ที่อ่าวตองเกียเป็นเรื่องราวที่ถูกเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการทำสงครามไม่ต่างกว่าที่อเมริกาเปิดศึกในอิรักแต่ที่เจอแน่ๆแล้วก็ไปยึดเขาก็คือบ่อน้ำมันยูเครนตอนนี้อเมริการู้ว่าแพ้แล้วและตัวเองมาปั่นกระแสสงครามในภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกนี่คือ rules ไงกฎที่อเมริกามันตั้งขึ้นมาแล้วคุณพิธาบอกว่าประเทศไทยจะนับถือกฎต่างๆเหล่านี้อย่ามาหาว่าผมสร้างหนังอีกเรื่องหนึ่งความจริงแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเอาละสมมติว่ารอดไปเนี่ยผมอยากเห็นไม่เกินสองปีเชื่อผมเนี่ยประเทศไทยชิบหายแน่นอน